สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกท่านครับผมบอยพาโลครับนักร้องนำวงพาโลนะครับวันนี้มาพูดถึงจุดกำเนิดของวงพาโลนะครับก่อนที่จะเกิดวงพาโลมานะครับก่อนที่จะมาทำเพลงนะครับผมได้ทำอะไรมานะครับก็สมัยก่อนนี่เป็นอดีตสมาชิกวงมอร์แกนอาสยามนะครับทำงานอยู่ในวงมอร์แกนมาหลายปีแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานเบื้องหลังนะครับทั้งเขียนเพลงทั้งเรียบเรียงดนตรีนะครับเป็นนักแต่งเพลงด้วยนะครับหลักๆก็จะทำงานอยู่ในสตูดิโอนะครับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็เลยมีโอกาสได้เขียนเพลงหลายๆเพลงนะครับในวงมอร์แกนนะครับพอหมดวาระของวงมอร์แกนตรงนั้นนะครับผมก็ได้แยกตัวออกมานะครับแยกตัวออกมาตอนนั้นก็ในปีพ.ศ. 2557 นะครับหรือว่าคริสตศักราช 2014 นะครับผมก็ได้นำเพลงที่ผมได้เขียนเอาไว้นะครับตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นนักร้องนะครับสมัยก่อนที่ผมเป็นมือกลองนะครับเป็นมือกลองเป็นนักดนตรีในวงนะครับก็ ทีนี้ผมเป็นนักเขียนเพลงอยู่แล้วก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวลองร้องดูบ้างนะครับตอนนั้นก็มีเพื่อนนะครับหนึ่งคนก็คือพี่อุพาโลนะครับก็ได้มาร่วมด้วยนะครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำวงพาโลนะครับก็เลย จะทำยังไงดีที่จะได้ทำเพลงแล้วก็ทำวงดนตรีกันต่อนะครับเพื่อจะได้ทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันต่ออยู่ในวงการกันต่อได้ผมก็เลยหยิบจับเพลงที่ตัวเองเคยเขียนเอาไว้นะครับสมัยก่อนเคยเขียนเอาไว้หลายๆเพลงเช่นเพลงแรกที่หยิบจับขึ้นมาก็จะเป็นเพลงจีบได้ไหมนะครับ ชื่อเพลงภาษาใต้ครับเพลงนี้แปลเป็นภาษากลางว่าจีบได้ไหมจีบได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเพลงเนื้อหาของวัยรุ่นนะครับเด็กแว้นนะครับความรักแบบหนุ่มสาวแบบวัยรุ่นนะครับหยิบเพลงนี้มาทำเป็นจริงๆในท่อนฮุกของเพลงนี้นะครับก็น่าจะเป็น มีการร้องที่ค่อนข้างเนื้อที่จะเยอะหรือว่าจะเป็นแรปกึ่งแรปนิดนึงนะครับในท่อนฮุกเพลงนี้นะครับก็เลยหยิบจับเพลงนี้ขึ้นมาทำเป็นเพลงแรกนะครับก็ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาในปี 2557 เลยนะครับในเดือนรู้สึกว่าน่าจะเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับตอนนั้นก็ปล่อยเพลงนี้ออกมาคลิปแรกที่ผมปล่อยออกมานะครับตอนนั้นก็น่าจะเป็น audio นะครับเป็น audio ผมก็ได้ รู้สึกว่าตอนนั้นผมจะใช้ Facebook แล้วก็จะขอ รูปภาพของเพื่อนๆใน Facebook ในขณะนั้นนะครับในปีนั้นเอามาเรียงต่อกัน ในคลิปนะครับมาเรียงต่อกันหลายๆคนแล้วก็เอาเพลงมาปล่อย นะครับเพลงก็ได้รับความสำเร็จระดับหนึ่งเลยนะครับตอนนั้นก็ได้รับความสำเร็จและเพื่อนๆก็ชื่นชอบกันหลายคนทีเดียวหลังจากนั้นผมก็ได้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันต่อนะครับถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันต่อแล้วก็จากนั้นต่อมาหลายๆเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงรักอาฆาตนะครับรักอาฆาตก็คือเป็นภาษาใต้ท้องถิ่นเหมือนกันคำว่าอาฆาตก็คือ ถ้าพูดเป็นใต้ก็จะพูดว่ารักอาฆาตรักอาฆาต รักอาฆาตนี่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ ต่างภาค นะครับ คนที่ไม่ใช่ภาคใต้นะครับคำว่าอาฆาตหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้บางคนนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้บางคนก็อาจจะไม่รู้จักคำนี้นะครับ เพราะว่าเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ พื้นเพของคำว่าอาฆาตน่าจะอยู่แถวแถวนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ ผมได้หยิบจับคำนี้นะครับมาใช้ในเพลงคำว่ารักอาฆาตนะครับ หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยทำไมชื่อเพลงพาโลรักอาฆาตน่ากลัวจังเลยอาฆาตอาฆาตแค้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ เพลงนี้รักอาฆาตเนี่ยณที่นี้ไม่ใช่อาฆาตแค้นนะครับ อาฆาตในที่นี้ก็คือ คำว่าอาฆาต หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือมากมาก มากจังเลยนะครับ รักอาฆาตก็คือ รักมากๆรักจังเลยอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเพลงรักอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ เป็นเพลงรักอีกหนึ่งเพลงที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมา พูดถึงแรงบันดาลใจสำหรับเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ก็น่าติดตามอีกหนึ่งเพลงนะครับ เพลงนี้ก็ปล่อยมาเมื่อพ.ศ. 2557 เหมือนกันนะครับ ตามหลังเพลงจีบได้ไหมมานะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยเพลงขุนแผนแดนสะตอนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่หลายๆคนนะครับ ชื่นชอบเหมือนกันอีกหนึ่งเพลงนะครับ ผมก็ได้ทำงาน เพลงมาเรื่อยๆหลายเพลงนะครับ หลังจากนั้นจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Facebook ของผมด้วยนะครับ บอยพาโลนะครับ หรือว่าบอยพาโลธารามีเดียก็ได้นะครับ แล้วก็มีทั้งเพจทั้ง Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใน YouTube ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องนี้ครับขุนแผนแดนสะตอทีวีครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันกับช่องนี้นะครับ เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ ที่ผมทำช่องนี้ไว้สำหรับอัปโหลดคลิปต่างๆนะครับ คลิปความสนุก คลิปท่องเที่ยว คลิปกิจวัตรประจำวันของผมนะครับ ไลฟ์สไตล์ของผมเองนะครับ ที่ ได้ทำอยู่ทุกๆวันนะครับ หลากหลายเลยนะครับ ในช่องนี้ผมจะอัพคลิป ไม่ว่าจะเป็นต่อไปก็คงจะเป็นงานเบื้องหลัง หรือว่างาน พบปะเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นศิลปินด้วยกัน ก็อาจจะ พูดคุยแล้วก็อัดคลิปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เบื้องหลังความสนุกความเฮฮาของเพื่อนๆวงการศิลปินใต้นะครับเป็นยังไง แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube ครับ ช่อง BOYRECORD Channel นะครับ ช่องนี้ก็ตอนนี้ 1 ล้าน Subscribe แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผลงานเพลงก็เรายังอัพผลงานเพลงกันเหมือนเดิมในช่องนี้นะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ๆของพาโลแล้วก็เพื่อนพ้องนะครับหลายๆคนนะครับ ผลงานในห้องอัดเสียง BOYRECORD Studio นะครับของพวกเราก็จะอัพโหลดกันในช่องทางนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องด้วยนะครับ ฝากผลงานของพวกเราพาโลนะครับ แล้วก็ผลงานของผมเองไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆโซเชียลทุกๆท่านนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ